สุภาษิตในวันนี้คือเมโอสระโนโยนิสุรุจะมีเนื้อหาหรือมีความหมายอะไรนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยครับ เมโอสระโนโยนิสุรุทำตาโตเท่าจาน แห่นะครับผมก็จะมีความหมายว่าเบิกตาโตเพ่งมองหรือมองดูดีๆนะครับ ใช้เวลาที่พยายามหาของอย่างเอาเป็นเอาตายนั่นเอง ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น コンタクトレンズ見つかってよかったね。本当目を皿のようにして探したよก็จะมีความหมายว่าเจอคอนแทคเลนส์แล้วดีจังเลย จริงด้วยตั้งหน้าตั้งตามองหานะสินะครับผมตัวสำนวนเมโอสระโนโยนิสุรุนะครับก็จะใช้กับสถานการณ์ที่เราเนี่ยพยายามหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับผมก็เวลาที่หาอะไรก็ใช้กับสำนวนนี้ได้นะครับผม ครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบใจนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับผมจะเป็นการขอบคุณมากๆเลย แล้วคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย